ตอนนี้คุณอยู่กับ Snack It ย่อยง่ายได้ประโยชน์ปาม ในคลิปก่อนเนี่ยผมได้พาไปลองเล่นตัว Galaxy Z Fold สี่ แล้วก็ Z Flip สี่ ในงานเปิดตัวนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะเน้นพูดถึงประสบการณ์ใช้งานจริงเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงเรื่องของสเปคมากนัก หรือว่าเรื่องของสถิติต่างๆนะ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของหน้าจอด้านนอกเนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้มี feedback บอกว่ามันมีความแคบเกินไป ความแคบที่ว่าหมายถึงว่าด้านซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันแคบเกินไป มันทำให้การอ่านการใช้งานมันค่อนข้างยาก ฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยเขาเลยทำให้มันกว้างขึ้น ในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ยกับดีไซน์ต่างๆ กับ target ลูกค้าของเขานะ ผมรู้สึกว่าเขาทำได้ลงตัวในแง่ที่ว่า เวลาจะใช้งานแบบอ่านอะไรนิดหน่อยอ่ะก็ใช้จอด้านนอก อย่างเช่นเปิดอ่าน อีเมล Facebook หรือว่าดู เอส เอ็ม เอส หรือการโทรอย่างเงี้ยจอด้านนอกมันตอบโจทย์เลยนะครับ แต่หน้าจอด้านนอกที่มันเล็กเนี่ยเอาจริงๆคือเขาก็คิดมาแล้วแหละ เพราะว่าเวลาใช้งานจริงจังเนี่ยคุณก็แค่กางมันออก นี่ผมอยากให้ดูส่วนของบานพับนะครับว่ามันแข็งแรงมากๆเนี่ยนะ คือเรากางแบบ เท่าไหร่มันก็อยู่ประมาณนั้นนะ มันจะไม่ค่อยต่องแต่งออกมา ถือว่าแข็งแรงมากนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะลั่นเอง ส่วนถัดมาที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ layout ของไอคอนด้านนอกเนี่ยกับจอด้านใน เหมือนกันหรือเปล่า ฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า Cover Screen Mirroring นะครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าด้วยพฤติกรรมการใช้งาน เวลาเราใช้จอด้านนอกกับจอด้านในเนี่ยมันคนละแบบกัน เวลาใช้จอด้านนอกเนี่ยเรามักจะใช้งานอะไรที่มันเล็กน้อยๆ เช่นโทรศัพท์เปิดเช็ค Facebook อ่านอีเมลใช่ไหม แต่เวลาเราจะทำอะไรจริงจัง เราจะเปิดจอข้างใน ฉะนั้นบางครั้งเราต้องการเลือกแอปสำหรับการใช้งานจอด้านนอกกับจอด้านในคนละแบบ เช่น ข้างนอกเราอาจจะเอาไว้ไอคอนโทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส Facebook ข้างในอาจจะไว้ตัวการจดบันทึก หรือว่าการวาดเขียนก็ได้เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่หน้าจอข้างนอกมันแคบนะครับ ฉะนั้นการพิมพ์ด้วยสองมือเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนัก ถ้าเทียบกับมือถือในยุคนี้นะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่พิมพ์ด้วยมือเดียว แล้วก็ใช้สไวด์ได้คล่องๆอ่ะ มันพิมพ์ง่ายมาก อย่างเช่น อ่ะ ผมจะพิมพ์ว่าสวัสดีนะ นี่ ง่ายๆ อย่างนี้เลยนะครับ จริงๆ เรื่องของ Keyboard เนี่ยผมมองว่า Samsung ทำมาได้ดีที่สุดมาตลอดเลยนะครับ ก็เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดเทียบกับมือถือรุ่นอื่นๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า Samsung ทำได้ครบถ้วน มีฟีเจอร์ที่มันเยอะ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายที่สุด ซึ่งในอัปเดตตัวหลังๆเนี่ย ตัวล่าสุดเนี่ย เขาก็ได้เพิ่มฟีเจอร์อื่นๆเข้ามาอีก อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีตัว Emoji ใช่ไหมครับ ก็สามารถใช้ไฟล์ GIF ได้ด้วย ใช้ Giphy ได้ด้วย ซึ่งมันก็กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว แต่สิ่งที่ผมมองว่ามันทำให้น่าใช้มากขึ้นนะครับ ก็คือเรื่องของตัว Google Translate อ่ะ เรามี Google Translate ในตัว สามารถพิมพ์เพื่อคุยกับคนต่างชาติได้ง่ายขึ้น และไม่แค่นั้นครับ เรามีเรื่องของตัว Grammarly ด้วย อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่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  ถ้าไม่เคยใช้ Grammarly มาก่อนนะครับ จะอธิบายง่ายว่ามันคือตัวช่วยให้เราพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ถูก grammar มากขึ้น ถ้าเราพิมพ์ผิดหลักไวยากรณ์นะครับ มันก็จะมี underline สีแดงขึ้นมาเลย บอกว่าตัวนี้เนี่ยควรจะแก้เป็นคำว่าอะไร และที่จริงต้องบอกว่า Samsung เนี่ยมีการเชื่อมต่อกับ Third Party หลายตัวนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Keyboard กับ Spotify ได้ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยก็น่าสนใจ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยบอกตรงๆนะครับ สิ่งที่ Samsung นำเสนอมากในครั้งนี้ก็คือตัว Taskbar นะครับ อ่ะให้ดู เวลาเราเข้าแอปนะ มันก็จะมีตัวแถบข้างล่างนี้ขึ้นมา มันก็จะคล้ายๆบน Windows อ่ะเอาง่ายๆนะครับ สามารถให้เราสลับแอปได้ง่ายขึ้น แล้วก็กดปุ่มนี้เข้าแอปต่างๆ อ่า ง่ายไหมล่ะ อีกส่วนที่ผมชอบนะครับ ก็คือการบริหารหน้าจอของ Samsung รุ่นนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะเปิดแอปสองตัวนะครับ อ่ะ กดโน้ตขึ้นมา แล้วก็เปิดแอปนี่ เอาอะไรดีล่ะ เอาเป็นนี่ก็ได้ Google Play นะครับ ปั๊บ อ่ะสำหรับคนที่ใช้ Samsung อยู่แล้วอาจจะมองว่าไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ผมจะอธิบายให้คนที่ไม่เคยใช้ได้ดูนะครับ ก็เวลาเราจะสลับหน้าต่าง หรือว่าจะควบคุม Multi Window นะ มันง่ายมาก ยู ไอ มันดูเข้าใจง่าย อ่ะ ปรับเป็นบนล่างก็ได้ ปรับเป็นซ้ายขวาก็ได้นะครับ และที่มันสะดวกนะก็คือเราสามารถจับคู่แอปได้ด้วย อย่างเช่นผมจะเปิดตัวโน้ต อ่ะ คู่กับอัลบั้มรูปแล้วกัน นี่ อ่ะ ถ้าเราปิดลงไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะได้ตัวการจับคู่แอปขึ้นมานะครับ กดปุ๊บ นี่ มาพร้อมกันสองแอปเลย แล้วเราก็สามารถเอามันไปเก็บไว้ได้เผื่อใช้ทีหลัง อ่ะ อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ สะดวกดี เรื่องกล้องเนี่ยต้องบอกตรงว่าผิดคาดครับ คือตอนแรกผมมองว่าด้วยดีไซน์ของมันเนี่ย มันน่าจะทำให้ไม่เหมาะกับการถ่ายรูปเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการพับที่มันเหมือนมือถือสองเครื่องประกบกันใช่ไหมครับ ที่มันค่อนข้างหนา หรือแม้แต่การกางเพื่อออกมาถ่ายรูปเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะสะดวก แต่ในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าปรับตัวเข้ากับมันได้เนี่ย ผมว่ามันประยุกต์ใช้ได้ดีมากเลย อย่างแรกนะครับ ด้วยความที่มันมีความหนา แต่ว่าหน้าจอมันแคบใช่ไหม พอมันแคบหมายความว่าเวลามองด้านความสูงเนี่ย มันก็ไม่สูงมาก ทำให้เวลาเรากางมือเพื่อจับตัวเครื่องอ่ะ มันไม่ไม่เหนื่อย ไม่เมื่อย แล้วก็สามารถจับได้กระชับ กระจับอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าแบบนี้ก็ได้ เพื่อให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ แล้วก็พอตัวเครื่องเนี่ย มันไม่ใช่ขอบโค้งอ่ะ ฉะนั้นมันไม่มีการลั่นแน่นอน ไม่มีการลั่นเผลอไปแตะเพื่อโฟกัสจุดอื่น ตัวกล้องเนี่ยมันมีอยู่สามตำแหน่ง อันแรกคือกล้องหลัง อ่ะ แบบปกติอย่างนี้ แล้วก็กล้องหน้านะ ถัดมาคือกล้องด้านใน ซึ่งกล้องด้านในตรงนี้เนี่ย เป็นกล้องแบบใต้จอ ซึ่งถ้าไม่สังเกตก็จะไม่ค่อยเห็น และด้วยความที่เป็นกล้องใต้จอนะ คุณภาพมันก็จะต่ำกว่ากล้องที่เป็นแบบปกตินะ ผมลองถ่ายรูปมาพอสมควรเลยนะครับ ก็ ทั้งอาหารทั้งวิวทั้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่า Samsung รุ่นนี้เนี่ยมีการจูนภาพที่มันค่อนข้างจะจัดจ้านแล้วก็ คม อย่างอันเนี้ยผมไปถ่ายวิวมา บนท้องฟ้าจริงๆเนี่ยมันแทบจะไม่มีเมฆมีอะไรเลย ซึ่ง Samsung ก็ process ดึงเมฆดึงสีฟ้าแล้วก็เร่งตัวต้นไม้ออกมาได้แบบ เยอะมากๆ หรืออย่างรูปอันเนี้ยเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ได้ดีเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นการ Selfie นะครับ ก็จะเห็นว่าใบหน้าหรือว่า background อะไรต่างๆ ก็สวยงาม นะ ประเด็นก็คือความสวยเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชอบของแต่ละบุคคลครับ ฉะนั้นผมจะบอกในแง่ของ character แล้วกันว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยมันจูนสีมาค่อนข้างจะจัดเลย ก็มีการเร่งท้องฟ้าให้มัน vivid มากๆ หรือแม้กระทั่งใบไม้ก็มีการเร่ง sharpen ให้มันมีความคมชัดมากๆนะครับ แต่ผมมองว่า character อย่างเงี้ยเป็นภาพที่คนส่วนใหญ่ชอบ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เดาเองนะครับ เพราะว่าเขาเคยมีการทำ blind test มีการเก็บตัวอย่างกลุ่มทดสอบนะครับ ผลก็คือว่า คนส่วนใหญ่ชอบภาพที่สว่างแล้วก็สีสันจัดจ้าน ฉะนั้นผมเลยเชื่อว่า Samsung เนี่ยจูนภาพออกมาได้ตรงใจคนส่วนใหญ่ การ Selfie ในที่แสงน้อยเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมลองแล้วประทับใจมาก แต่ก่อนเนี่ย Samsung เป็นมือถือที่ถ่าย Selfie ในที่แสงน้อยได้ไม่ค่อยดีถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆขึ้นมาได้น่าประทับใจมาก ก็คือเขาใช้ night mode เข้ามาช่วย ซึ่งมันจะคล้ายๆกับการใช้แฟลชกล้องหน้าของมือถือหลายรุ่นนะครับ แต่ความต่างก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะเปิดตัวแสงหน้าจอมาแบบไม่รบกวนคนรอบข้างอ่ะ มันจะสว่างแค่แบบ แค่พอให้มัน process ได้ จะไม่ใช่สว่างว่าเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ ฉะนั้นภาพที่ออกมาถือว่าดีเลย แล้วก็การใช้งานจริงเนี่ยถือว่าประสบการณ์ดีมาก ไม่มีการรบกวนหรือว่าทำให้คนรอบข้างแตกตื่น ในการใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยการ Selfie ด้วยหน้าจอด้านนอกนะครับ ด้วยกล้องหน้าเนี่ยผมถือว่ามันดีเพียงพอเกือบทุกสถานการณ์นะ แต่ถ้าต้องการที่มันดีกว่านั้นนะ ก็สามารถใช้กล้องหลังในการ Selfie ได้ วิธีการนะครับ ก็เข้ากล้องตามปกติเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Selfie ด้านบน อ่า เขาจะบอกว่าให้กางจอออกมา อย่างนี้ อ่า เราก็จะได้ภาพที่มันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าใช้กล้องหลังในการถ่าย Selfie ในการถือเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ยากนิดนึงนะ ท่าที่ถือได้สะดวกที่สุดนะครับ ผมมองว่าเป็นท่านี้ คือให้จออยู่ข้างบน กล้องอยู่ข้างล่าง ก็น่าจะถือได้ง่ายสุดนะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยภาพมันก็จะ ก็ยังได้อยู่ อ่ะ แล้วแต่ถนัด แต่ถ้าเกิดจะถือเดิน Vlog เนี่ยคงไม่เหมาะเท่าไหร่นะ เพราะจะให้ถืออย่างเงี้ยตลอดมันก็ อาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะ ก็แล้วแต่คน ทีนี้ผมอยากให้ดูเรื่องของกล้องใต้จอว่ามันเนียนแค่ไหนนะครับ อ่ะ ปั๊บ ตัวกล้องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ เอาง่ายๆว่าในการใช้งานทั่วไปถ้าไม่สังเกตไม่จับผิดเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นเลย อีกอันที่เป็นเรื่องของความชอบของแต่ละคน แต่ผมชอบมากสำหรับการใช้จอพับนะครับ ก็คือการเอาไปดูพวก Netflix หรือว่าหนังที่มีซับไตเติล ซึ่ง หลายคนจะบ่นว่าภาพไม่เต็มจอ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า พอเป็นอย่างเงี้ย ซับไตเติลมันอยู่ข้างล่าง มันไม่ขึ้นไปบังตัวหนัง ซึ่งผมชอบมากๆ จากที่ผมใช้มาประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ย มันทดแทนการใช้งานของสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล้วก็เป็น พี ซี ย่อมๆได้เลยนะครับ อย่าลืมว่า Samsung เนี่ยเขามี DeX Mode ด้วย เราสามารถต่อออกจอ ให้มันทำงานคล้ายๆเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะ แล้วก็ระหว่างที่เราใช้งาน DeX Mode เนี่ย เราก็สามารถใช้มือถือตามปกติได้ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดเป็นไลฟ์สไตล์ที่ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ มือถือเครื่องนี้จบทุกอย่างเลย คุณสามารถใช้งานโซเชียลมีเดียใช้งานด้าน working productivity ไม่ว่าจะเป็นพวก Excel หรือว่าการตัดต่อวิดีโอ เพราะว่าจะทำในเครื่องนี้ก็ได้ ในหน้าจอใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะไปเปิดใน DeX Mode เพื่อใช้แบบคอมพิวเตอร์บนจอใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยรวมต้องบอกว่า Galaxy Z Fold สี่ เนี่ย เป็นมือถือที่ผมชอบแทบจะทุกเรื่องเลยนะ ถ้าจะให้พัฒนาเพิ่มนะครับ ก็คงเป็นเรื่องของดีไซน์ที่ผมรู้สึกว่าการเป็นมือถือประกอบกันสองเครื่องอย่างเงี้ย มันหนาไปนิดนึงนะ แล้วก็รอยพับกลางจอที่ยังถือว่ามันค่อนข้างเยอะอยู่เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสอง ที่คู่แข่งบางรายก็เริ่มทำจอที่มัน มีรอยพับน้อยกว่านี้ได้แล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดของ Galaxy Z Fold สี่ ตามความเห็นของผมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บาย